สวัสดีครับ คลิปนี้มาพูดถึงนะครับ ข้อดีกับข้อเสียนะครับ ของการสร้างบ้านขายนะ มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ไม่ได้จดมานะครับ ก็นึกอะไรออกก็พูดไปอย่างนั้น นะครับสำหรับผมที่สร้างมาก็ยังไม่ได้ขายสักหลังเลยนะ <laughs> ก็สร้างหลังแรกก็เกือบเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็มาลองดูข้อดีข้อเสียแล้วกันนะครับ เอาข้อไหนดีก่อน ข้อดีก่อนแล้วกันนะ ผมคิดว่าที่ผมอยากทำตรงเนี้ย คิดว่ากำไรมันค่อนข้างโอเค นะครับ สร้างหลังหนึ่งเนี่ย กำไรแบบ 500,000 600,000 เนี่ยเนี่ย ก็กำไรก็โอเคเลยนะ ถ้าคิดเป็นเดือนก็เดือนละ 50,000 อะไรเงี้ยโอเคนะ โอ้ยถ้าไม่ใช่เดือนละ 50,000 ด้วยดิ ถ้าเราทำ6เดือนเนี้ย 6 เดือนแล้วกำไร 500,000 เนี่ยโหกำไรก็ตีเป็นเดือนก็เกือบแสนเหมือนกันนะ ผมว่าเนี้ยข้อดีหลักๆเนี้ยก็คือ <laughs> กำไรเยอะนะครับ แล้วก็ ข้อดีอีกก็เหรอ ก็คืออาจจะ ไม่วุ่นวายมากนะ เหมือนกับว่าเราไม่ต้องมานั่งเฝ้าหน้างานทุกวันทั้งวันอะไรเงี้ย ไม่เหมือนกับเราทำงานอะนึกภาพออกไหม ทำงานก็เช้าไปทำงาน 5 โมงกลับบ้าน หรือไม่ธุรกิจส่วนตัวก็นั่งเฝ้าร้าน เฝ้าเลินอะไรเงี้ย อย่างผมเนี่ย อาชีพหลักเก่าก็คือขายของออนไลน์เงี้ย วันก็ต้องมานั่งแพ็คของตอบลูกค้าส่งของก็ยุ่งกว่า ผมว่ายุ่งกว่า <laughs> ตอบลูกค้าส่งของแพ็คของสั่งของปวดหัวนะครับ แต่สร้างบ้านขายเนี่ย ก็ไม่ค่อยปวดหัวเท่าไหร่นะครับ จะมีปวดหัวก็คือเรื่องช่างนะครับ เรื่องจุกจิกนะครับ เดี๋ยวผมจะไปพูดในข้อเสียแล้วกันนะ ก็คือ ถ้าเป็นอาชีพหลักแบบนี้ก็คือว่าสบายนะครับ ก็วันหนึ่ง แวบมาดูแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ย แวบมาดูงานว่าเฮ้ยงานผ่านไหมอะไรเงี้ย มีอะไรแก้ไขไหมอะไรเงี้ย แต่ว่าต้องมีเวลามาดู ทุกวันอาจจะวันละนิดวันละหน่อยอะไรเงี้ย วันละไม่เกินชั่วโมงอะนะครับ แวบมาดูทุกวันนะครับ หรือ2วันมาดูทีหนึ่งก็ได้ แต่ถ้าเราได้ผู้รับเหมาดีๆก็อาจจะไม่ต้องมาเลยก็ได้อะไรเงี้ย แต่ของผมอาจจะยังไม่เจอไง <laughs> ก็แวบมาดูทุกวันนะครับ นี่ก็คือเราไม่ต้องนั่งเฝ้าอะไรเยอะนะครับ นี่คือข้อดีแล้วก็มีอะไรกัน ก็ข้อดีนึกได้เท่านี้มั้ง นะครับ ข้อเสียนะครับ ข้อเสีย ก็คือปวดหัวครับ ปวดหัวกับผู้รับเหมานะครับ อาจจะยังไม่ชินหรือเปล่านะครับ แต่ต้องทำใจให้ได้นะครับ เพราะว่าไม่มีอะไร perfect แน่นอนครับ บอกได้เลยนะครับ ไม่มีผู้รับเหมาคนไหนที่ดีเลิศประเสริฐศรีแน่นอน ต้อง มีผิดพลาดนะครับ แต่เราท่องไว้นะครับ อันไหนผิดก็แก้ไขครับ ก็ผิดก็ต้องให้แก้อะไรประมาณนั้น นะครับ อย่างของผมล่าสุดเนี่ยก็เป็นเรื่องการปูกระเบื้องนะครับ ปูกระเบื้อง ก็ได้ช่างมาไม่ค่อยดีนะครับ ไม่ถูกใจก็ผมสั่งแก้งานทุกวันนะครับ ปูแบบ เกยมั่งไม่ตรงแนวไม่ได้ฉากอะไรเงี้ย ก็สั่งแก้จนช่างกระเบื้องเขาไม่ไหว นะครับ ก็เขาก็ไม่เอาแล้วไม่ทำแล้วอะไรเงี้ย เราก็โอเค ก็ไม่ได้ผิดใจอะไรกันนะ เขาบอกตรงว่าไม่ไหวนะครับ แก้ไม่ไหวไม่คุ้ม โอเค เราก็ตามนั้นเดี๋ยวก็หาช่างใหม่นะครับ ก็ปวดหัวเรื่องนี้นะครับ บางทีก็นอนแบบคิดอยู่นั่นน่ะ <laughs> ว่าทำไมเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ทำไมไม่แก้ให้เราทำไมถึงทำให้เราไม่ดีอะไรเงี้ย บางทีต้องทำใจนะ เป็นไปไม่ได้นะครับ ที่งานจะเพอร์เฟกต์มากนะครับ ผิดก็ต้องแก้ไขนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ปวดหัวผู้รับเหมานะครับ อันนี้นี่ยังไม่ใช่เรื่องเงินนะ บางคนแบบเจองวดแรกเบิกไปแล้วอะวันเซ็นสัญญา 200,000 100,000อะไรเงี้ย ยังไม่เห็นงานเลยโหอันนี้นอนกุมขมับแน่นอนอะ ว่าเฮ้ยเขาจะมาทำงานหรือเปล่า เขาจะอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย อย่างของผมเนี่ย ผมก็ได้มีปัญหากับช่างไม่เชิงมีปัญหาหรอกครับ งวดสุดท้ายก็ปิดไม่ได้นะ งวดสุดท้ายเนี่ยจะเป็นของช่างที่รับเหมาไปทั้งหลัง แต่ว่า ผมไม่พอใจงานนะครับ เขาก็ถอนตัวนะครับ พอถอนตัวไปผมก็ ให้เขามาเก็บงานแล้วก็หักค่ากระเบื้องไปนะครับ แล้วก็ปิดจ็อบงวดสุดท้ายก็ยังไม่ได้ปิดนะครับ ก็อาจจะแบบว่าจบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ อันเนี้ยปัญหาหลักๆเลยคือเรื่องเนี้ย <laughs> เรื่องงานอะเรื่องแบบ ทำไมงานเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย ทำไมไม่ได้ตามใจเราอะไรเงี้ย นะครับ อันเนี้ยปวดหัวเลยก็คือข้อเสียของมันเลยนะครับ แล้วก็ ถ้าข้อเสียอื่นๆเหรอ อาจจะเป็นพวกเรื่องขายยากหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้เจอนะครับ เพราะว่าของผมก็มีคนจองหมดแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้โอนนะ ก็ตราบใดที่คนจองยังไม่ได้โอนก็ยังไม่ใช่ของเขานะครับ นึกภาพไว้นะ แล้วก็ ถ้าลูกค้าที่มาจองบ้านเราอ่ะ เขาอยากจะเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนอะไรเงี้ย ก็อย่าให้เขาเปลี่ยนนะครับ เพราะว่า เขาไม่รู้จะใช่เจ้าของบ้านตัวจริงหรือเปล่านะครับ ตอนวันจองอ่ะ ผมก็เขียนไว้ในนั้นเลยว่าห้ามเปลี่ยนนะครับ ห้ามเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่าถ้าเปลี่ยนไปแล้วถึงเวลาเขาไม่เอาอ่ะ ก็ซวยเราอีก <laughs> นะครับ ก็อย่าไปตามใจเขามากนะครับ ก็ข้อดีข้อเสียก็ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆนะ ข้อดีหลักๆเลยก็คือได้กำไรเยอะนะครับ แบบสร้างจริงๆ3เดือนก็เสร็จแหละ ขายเดือนหนึ่ง4เดือนก็เสร็จแหละ อันนี้เร็วจริงๆนะ แบบ 4-5 เดือนเสร็จเนี่ย แล้วได้กำไรแบบ500,000อ่ะ โห เดือนละแสนเลยนะ อะไร <laughs> ก็กำไรเยอะนะครับ ลงทุนแบบหลักล้าน แต่ว่าข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือลงทุนเยอะ นะ สร้างบ้านหลังหนึ่งเนี่ย นะครับ ต้องซื้อที่ แล้วก็ต้องลงทุนปลูกโอ้โห ปลูกก็หลักล้านประมาณล้านหนึ่งอย่างผมเนี่ยตั้งงบไว้ล้านหนึ่งนะครับรวมรั้ว แล้วที่อีกที่ก็500,000แต่ว่าที่เนี่ยลองเลือกดีๆครับ เลือกแบบเป็นไงอะทำเลดีแล้วก็ หาเงื่อนไขแบบว่า ทำก่อนให้ทำก่อนนะครับ เราขายได้ก็ให้ค่าที่อะไรเงี้ยเราก็ลดค่าที่ตรงนั้นได้ แต่ว่าเราก็เสียค่าก่อสร้างเยอะครับ ลงทุนเป็นล้านอะไรเงี้ย เราก็ต้องมีเงินนะครับ อันนี้คือข้อเสียอย่างหนึ่งแล้วก็ข้อดีเรื่องนี้ก็มีเหมือนกัน ก็คือสมมุติเราลงทุนไปเนี่ย ล้านรวมที่ดิน1.5 ล้านขาย2 ล้านกว่าอะไรเงี้ย นะครับ ได้กำไร500,000ข้อดีของมันก็คือเราลงทุนไปเท่าไหร่เราได้กลับมาหมดเลยนะนึกภาพออกไหม มันไม่เหมือนธุรกิจอื่นๆอะแบบว่าสมมุติถ้าเรา ทำธุรกิจเปิดร้านอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย เสียค่าเช่า เสียค่าตึก เสียค่าตกแต่งร้าน เสียค่าอะไรเงี้ย แล้วเรา ก็ได้กำไรเดือนละไม่กี่บาทอะไรเงี้ย สมมุติเราลงทุนไป200,000เงี้ย เราก็ทำธุรกิจอาจจะได้เดือนละ 20,000อะไรเงี้ย เราไม่มีทางที่ว่าจะได้แบบ cover ทีเดียวเลยอะไรประมาณนี้นึกภาพออกไหมแต่มันไม่เหมือนสร้างบ้านขายไงแบบเราลงทุนไป1.7 ล้านเงี้ย เอ้ยตอนวันโอนอะเราได้มา2 ล้านกว่าเนี่ยเอ้ยแบบมันปิด ทุนเราไปหมดเลยอะ ปิดทุนไปหมดเลย แล้วก็ที่เหลือก็เป็นกำไรอะนะครับ มันไม่เป็นเบี้ยหัวแตก นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีข้อหนึ่งนะ แล้วก็ข้อเสียเหมือนกันลงทุนเยอะ นะครับ โอเค เท่าที่นึกได้ก็ประมาณนี้นะครับ สร้างบ้านขายนะครับ หรือไม่สร้างบ้านอยู่เองก็เหมือนกันนะ ปวดหัวเหมือนกันนะครับ เรื่องช่างนะครับ ปวดหัวแน่นอน <laughs> ไม่เหมือนกับไปซื้อเขาอยู่นะครับ ซื้อเขาอยู่ก็เหมือนกับว่าไงอ่ะ ไม่ปวดหัวเรื่องนี้นะครับ แค่ดูบ้านดีๆ แล้วก็ซื้อเลยจบ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ